นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ข่าวดีมาแล้วนะครับพรีเมียร์ลีกกลับมาเตะสุดสัปดาห์นี้แน่นอนพรีเมียร์ลีกเตรียมกลับมาเตะแต่หงสิงห์ปืนลุ้นเปลี่ยนสังเวียนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเตรียมจะกลับมาฟาดแข้งกันอีกครั้งในสุดสัปดาห์นี้อย่างไรก็ตามอาจจำเป็นต้องมีการเลื่อนหรือเปลี่ยนสถานที่แข่งขันสำหรับคู่ที่มีโปรแกรมเตะกันในกรุงลอนดอนฟุตบอลอังกฤษมีกำหนดกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งในสุดสัปดาห์นี้แต่สำหรับพรีเมียร์ลีกอาจจะต้องเจอปัญหาการเลื่อนแข่งจำนวนมากทำให้เกิดความกลัวกันว่ามันอาจจะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงเพราะตารางแข่งเดิมแทบจะกระดิกไม่ได้อยู่แล้ว แล้วอันเนื่องมาจากกำลังจะมีฟุตบอลโลกในช่วงหน้าหนาวหรือปลายปีนี้โดยตอนนี้ทางคณะกรรมการพรีเมียร์ลีกยังไม่ได้ยืนยันแผนการของพวกเขาอย่างเป็นทางการพรีเมียร์ลีกหวังว่าจะลงแข่งให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ในสุดสัปดาห์นี้แต่ก็ต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในกรุงลอนดอนเนื่องจากการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนพิธีพระบรมศพสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ที่จะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ 19 กันยายน 2565 ซึ่งคาดว่าจะมีผู้คนจำนวนมากมุ่งหน้ามากรุงลอนดอนจนทำให้เกิดความกังวลในเรื่องการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นที่นั่นโดยเชลซีมีกำหนดที่จะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของลิเวอร์พูลในวันอังคารที่ 18 กันยายนขณะที่เบรนท์ฟอร์ดก็จะรับการมาเยือนของอาร์เซนอลในวันเดียวกันนอกจากนี้แล้วในเมืองหลวงก็ยังมีการเตะอีก 4 เกมในวันเสาร์ที่ 17 กันยาคือท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับเลสเตอร์มิลวอลพบกับแบล็กพูล QPR พบสโต๊กและเลตันโอเรียนพบวอลซอลซึ่งตำรวจและสโมสรต่างๆจะมีประชุมด่วนในวันจันทร์ที่ 12 กันยาเนื่องจากมีความเป็นไปได้ที่จะมีการเลื่อนการแข่งขันออกไปในช่วงสุดสัปดาห์นี้หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจากทั่วประเทศจะถูกเกณฑ์เข้ากรุงลอนดอนเพื่อทำงานในพระราชพิธีบรมศพสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ในวันจันทร์ซึ่ง Sport Mail เชื่อว่าเกมต่างๆในวันอาทิตย์ อย่างเช่นเกมที่เชลซีจะเจอกับลิเวอร์พูลก็จะเป็นหนึ่งในเกมที่จะถูกหยิบยกมาหารือกันตามรายงานของ The Atlantic แนวคิดหนึ่งที่พูดสำหรับการแก้ไขปัญหาดังกล่าวก็คือสโมสรในลอนดอนจะต้องกลายเป็นทีมเยือนแทนดังนั้นท็อตแนมฮอตสเปอร์อาจจะต้องเดินทางไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลจะเปิดรังแอนฟิลด์รับการมาเยือนของเชลซีอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ไม่ใช่ทางออกสำหรับเกมของเบรนท์ฟอร์ดกับอาร์เซนอลเมื่อทั้งสองสโมสรตั้งอยู่ในลอนดอนและจะต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโปรแกรมดังกล่าวเชื่อกันว่าการแข่งขันที่กรุงลอนดอนไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับการแข่งขันที่จะดำเนินต่อไปตามโปรแกรมเดิม ซึ่งหมายความว่าเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะเจอกับลีดยูไนเต็ดและการไปเยือนวูฟแฮมตันของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะไม่น่ามีปัญหา แต่สำหรับเกมลีกฟุตบอลอังกฤษ ซึ่งประกอบไปด้วย The Championship League One League Two จะยังคงดำเนินต่อไปหรือไม่ จะมีการประกาศให้ทราบเร็วๆนี้สำหรับเกมยุโรปยูฟ่าได้ย้ายวันแข่งขันแชมเปี้ยนลีกของเรนเจอร์กับนาโปลีออกไป 24 ชั่วโมง จากวันอังคารเป็นวันพุธ โดยสั่งห้ามแฟนๆ ชาวอิตาลีเดินทางไปชมการแข่งขัน เนื่องจากต้องมีการใช้กำลังตำรวจเพิ่มเติมในเอดินบะระ ส่วนแฟนๆเรนเจอร์จะไม่สามารถเดินทางไปชมเกมที่ทั้งสองทีมจะเจอกันเป็นครั้งที่ 2 ได้เช่นกัน ในขณะเดียวกันยูฟ่าก็ยังไม่ยืนยันการแข่งขันยูโรปาลีกของอาร์เซนอลกับ PSV ไอน์โฮเฟนในวันพฤหัสบดีเนื่องจากติดปัญหาเรื่องตำรวจ ในการเดินทางไปเยือนสปอร์ติ้งริชบอนของท็อตแนมฮอสเปอร์ในวันอังคารที่ 13 กันยาจะยังคงดำเนินต่อไป แม้ว่าเว็บไซต์ของสโมสรจะแจ้งข้อความสั้นๆ ว่าถูกเลื่อนออกไป แต่ได้รับการชี้แจงแล้วว่าเป็นความผิดพลาดทางเทคนิค ในขณะที่เกมที่เราจะเปิดบ้านพบสเปอร์จะเลื่อนไปเตะกันในปีหน้าในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2023 นั่นอาจจะทำให้ซิตี้ต้องเจอกับสเปอร์ 2 เกมติดเพราะโปรแกรมเยือนปกติอีกนัดจะเตะกันในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2023 เลยทีเดียว ยังไงอย่างน้อยๆสัปดาห์นี้เราก็จะได้กลับมาชมฟุตบอลกันอีกครั้งแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน